30ที่มีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้
โยโสภควา โยโส บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลอุดมละเลิกเราท่านทั้งหลายผู้เข้าร่วมประกอบพิธีในวันนี้ นะครับในงานพิธีเททอง หล่อรูปพระบรมพุทโธ พระคู่บ้านคู่เมืองม่วง30ประเทศลาว วันนี้เราท่านทั้งหลาย คณะญาติธรรมศิษยานุศิษย์ หลวงพ่อ พระบรมพุทโธ ชาวอำเภอม่วง30ได้มารวมกันณที่นี้นะครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลอุดมฤกษ์ ขอ กล่าวคำเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสส.ดร.ศุภชัย ศรีหล้า จุดเทียนธูปบูชาฤกษ์ณโต๊ะบวง